สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งการตื่นรู้ กับรายการ ธรรมะคือธรรมชาติ พื้นที่ที่จะเปลี่ยนเรื่องราวธรรมะให้กลายเป็นลมหายใจเดียวกับการใช้ชีวิตของคุณ ผมดีใจมากครับ ที่เราได้มาเจอกันในวันนี้ ในบรรยากาศที่สบายๆ แบบนี้ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ เวลาที่เราไปวัด หรือเห็นข่าวเศรษฐีบริจาคเงินทีละเป็นล้านบาท สร้างโบสถ์สร้างวิหารใหญ่โต แล้วเราก้มลงมองเงิน100 บาทในมือตัวเอง พร้อมกับเกิดคำถามเล็กๆ ในใจว่า บุญของเราจะสู้เขาได้ไหมนะ หรือบางครั้งเราอาจจะแอบคิดไปไกลกว่านั้นว่า คนรวยนี่โชคดีจังนะ เกิดมาก็รวย แถมยังมีเงินทำบุญเยอะๆ เพื่อให้ชาติหน้ายิ่งรวยขึ้นไปอีก สวรรค์นี่ช่างลำเอียงเสียจริง ถ้าคุณเคยมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามา ผมอยากบอกว่าคุณไม่ใช่คนเดียวหรอกครับที่คิดแบบนั้น ผมเองก็เคยสงสัยเหมือนกันว่า แท้จริงแล้ว แต้มบุญ เขาคิดคำนวณกันที่ตัวเลขในสลิปโอนเงิน หรือวัดกันที่น้ำหนักของทองคำที่เราถวายกันแน่ แต่เชื่อไหมครับว่า ในโลกของธรรมะและธรรมชาติ ความจริงมันกลับตาลปัตรกันอย่างสิ้นเชิง บางทีเงิน 1 ล้านบาทที่ถูกจ่ายออกไป อาจจะมีค่าน้อยกว่าข้าวแกงเพียงหนึ่งถุงที่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็ได้ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปไขความลับของสมการบุญนี้กันครับ ว่าทำอย่างไรให้การทำบุญของเราแม้จะไม่ใช้เงินสักบาท แต่กลับได้ผลบุญมหาศาลจนคุณคาดไม่ถึง ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีทำบุญให้ได้ผลมหาศาล ผมอยากชวนทุกคนมาสำรวจหลุมพรางที่คนส่วนใหญ่มักจะตกลงไปโดยไม่รู้ตัวกันก่อนครับ หลุมพรางนี้ผมขอเรียกว่า ทัศนคติแบบนักลงทุน เราอยู่ในโลกทุนนิยมที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยการแลกเปลี่ยน เราจ่ายเงินเพื่อซื้อของ เราทำงานเพื่อแลกเงิน ทัศนคตินี้มันฝังรากลึกจนเราเผลอนำมาใช้กับการทำบุญโดยไม่รู้ตัว เรามักจะคิดว่าการทำบุญคือการซื้ออะไรสักอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หยอดตู้100 บาท ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ มีชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต เขาเป็นคนใจบุญมาก ทุกปีเขาจะเป็นเจ้าภาพกฐิน บริจาคเงินสร้างศาลาวัดเป็นล้านล้าน ใครๆก็เรียกเขาว่าพ่อพระ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ในงานฉลองศาลาการเปรียญที่เขาสร้าง ระหว่างที่เขากำลังเดินตรวจความเรียบร้อย มีเด็กวัดคนหนึ่งเผลอทำน้ำหวานหกใส่รองเท้าหนังราคาแพงของเขา ชายเจ้าของกิจการคนนั้นโกรธจัด ตวาดด่าเด็กวัดเสียงดังลั่นวัด หน้าตาที่เคยยิ้มแย้มตอนรับใบอนุโมทนาบัตร กลายเป็นหน้ายักษ์ที่เต็มไปด้วยโทสะ ณ วินาทีนั้น คุณผู้ฟังคิดว่า บุญที่เขาสร้างมาเป็นล้านยังเหลืออยู่ไหมครับ หรือจริงๆ แล้วเขากำลังสร้างอะไรกันแน่ สิ่งที่ชายคนนี้ทำคือการเอาเงินไปแลกกับหน้าตาทางสังคม หรืออาจจะทำเพื่อหวังผลบางอย่างในอนาคต แต่ใจของเขาไม่ได้ถูกขัดเกลาเลย ความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธ ความหลงในตัวตน ยังคงอยู่ครบถ้วน หรืออาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะเขามีอัตตาว่า ฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้ให้ นี่แหละครับคือกับดัก หากเราวางจิตไว้ผิดที่ การทำบุญจะกลายเป็นการพอกพูนกิเลส แทนที่จะเป็นการชำระล้างจิตใจ เงินล้านที่เสียไปอาจได้กลับมาแค่ความสบายใจชั่ววูบ หรือคำสรรเสริญเยินยอ แต่ไม่ได้พาจิตวิญญาณของเขาให้สูงขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วคำถามคือ ถ้าเงินไม่ใช่ปัจจัยหลัก แล้วอะไรล่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูสู่บุญมหาศาล ถ้าเงินไม่ใช่ตัวชี้วัด แล้วอะไรคือตัวคูณคะแนนบุญของเรา คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากครับ นั่นคือ เจตนาและความบริสุทธิ์ของใจ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เปรียบเทียบกับเรื่องเมื่อสักครู่ คราวนี้เปลี่ยนฉากไปที่หลังวัด มีคุณยายคนหนึ่ง ฐานะยากจนมาก แกมีอาชีพเก็บของเก่าขาย วันนั้นแกขายของได้เงินมาแค่ 50 บาท ซึ่งพอแค่ซื้อข้าวประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น แต่ระหว่างทางกลับบ้าน แกเดินสวนกับสุนัขจรจัดตัวผอมโซที่นอนหายใจรวยรินอยู่ข้างทาง แววตาของสุนัขตัวนั้นทำให้คุณยายหยุดชะงัก แกมองเงิน 50 บาทในมือ สลับกับมองสุนัข แล้วแกก็ตัดสินใจ เดินไปที่ร้านข้าวแกง ซื้อข้าวคลุกปลาทูมาหนึ่งห่อ แล้วเทให้สุนัขตัวนั้นกินจนหมด โดยที่ตัวแกเองยอมอดมื้อนั้น และดื่มน้ำก๊อกประทังความหิวแทน วินาทีที่คุณยายยืนมองสุนัขกินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย ใบหน้าของแกเปื้อนยิ้ม แววตาของแกมีความสุขอย่างประหลาด ความสุขที่เบาสบาย ไม่ต้องการให้ใครมารับรู้ ไม่ต้องการใบประกาศเกียรติคุณ และไม่ได้หวังว่าสุนัขตัวนั้นจะตอบแทนอะไรแก สิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณยาย คือการสละออกอย่างแท้จริง สละความหิวของตัวเอง สละความตระหนี่ถี่เหนียว เพื่อต่อชีวิตให้อีกหนึ่งชีวิต ในทางธรรมะ สิ่งที่คุณยายทำนี่แหละครับ คือมหามงคล หรือบุญที่มีกำลังมหาศาล เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะในขณะที่จิตของแกกำลังให้นั้น มันปราศจากความโลภ คือไม่ได้หวังผลตอบแทน ปราศจากความโกรธ คือมีความเมตตาอยู่เต็มเปี่ยม และปราศจากความหลง คือรู้ตื่นว่าการช่วยเหลือชีวิตอื่นนั้นสำคัญกว่าความสุขส่วนตัว ถ้าวัดกันที่ตัวเงิน 50 บาทของคุณยาย เทียบไม่ได้เลยกับเงิน 1 ล้านของเศรษฐีคนก่อน แต่ถ้าวัดกันที่คุณภาพของจิต จิตของคุณยายในขณะนั้น สว่างไสวและเบากว่ามาก ความแตกต่างนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ มันทำให้เราเห็นว่า บุญไม่ใช่ปริมาณวัตถุ แต่คือภาวะของจิตที่สะอาด สว่าง และสงบ แล้วเราจะทำอย่างไรให้เรามีสภาวะจิตแบบคุณยายได้ในทุกๆวัน โดยไม่ต้องรอให้เจอสุนัขจรจัด หรือต้องรอให้มีเงินเหลือใช้ เราจะสร้างความรู้สึกสละออกให้เป็นนิสัยได้อย่างไร เพื่อให้ทุกการกระทำของเรากลายเป็นบุญ เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันและนำไปปฏิบัติได้จริง เราต้องมาล้างความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับคำว่าบุญกันก่อนครับ ภาษาบาลีคำว่าบุญมาจากรากศัพท์ที่แปลว่าชำระล้าง หรือทำให้บริสุทธิ์ ดังนั้น นิยามที่แท้จริงของบุญคือเครื่องมือในการซักฟอกจิตใจครับ ลองนึกภาพจิตใจของเราเหมือนกับแก้วน้ำ ถ้าเรามีความโลภ ความโกรธ ความหลง เปรียบเหมือนฝุ่นผงและคราบสกปรกที่เกาะแน่นอยู่ในแก้ว การทำบุญคือการเอาน้ำสะอาดมาล้าง มาขัดถู ให้คราบเหล่านั้นหลุดออกไป ถ้าคุณบริจาคเงินเพื่อหวังว่าจะรวยขึ้น มันคุณกำลังเอาโคลน ความโลภป้ายทับลงไปในแก้วที่สกปรกอยู่แล้ว แก้วมันก็ยิ่งหนา ยิ่งหนัก แต่ถ้าคุณบริจาคหรือช่วยเหลือใครสักคน เพื่อขัดเกลาความขี้เหนียวในใจ เพื่อลดความเห็นแก่ตัวลง นั่นแหละครับ คุณกำลังขัดแก้วให้ใสสะอาด เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะเห็นได้ว่า การทำบุญไม่ได้จำกัดอยู่แค่การให้ทาน หรือบริจาคทรัพย์สินเท่านั้น ในทางพุทธศาสนา ท่านได้จัดหมวดหมู่ของการทำบุญไว้ถึง 10 วิธี หรือที่เรียกว่า บุญกิริยาวัตถุ 10 ซึ่งการให้ทานเป็นเพียงแค่ข้อแรกเท่านั้น ยังมีอีกตั้ง 9 ข้อที่เราสามารถทำได้ทันที โดยไม่ต้องควักกระเป๋าสตางค์แม้แต่บาทเดียว และเชื่อไหมครับว่า บางข้อนั้นได้อานิสงส์มากกว่าการใช้เงินเสียอีก แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกทั้ง 10 วิธีในส่วนถัดไป ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองในตอนนี้ดูครับ ลองถามใจตัวเองดูว่า ครั้งล่าสุดที่เราทำบุญหรือช่วยเหลือใครสักคน เราทำด้วยความรู้สึกแบบไหน เราทำเพราะอยากได้ หรือเราทำเพราะอยากให้ เราทำเพราะความกลัวที่จะลำบากในชาติหน้า หรือเราทำเพราะความรักเพื่อนมนุษย์ในชาตินี้ การรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเอง คือก้าวแรกของการตื่นรู้ครับ เมื่อเราเริ่มจับความรู้สึกได้ เราจะเริ่มแยกแยะออกว่า อันไหนคือบุญเทียมที่เคลือบน้ำตาล และอันไหนคือบุญแท้ที่เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ และเมื่อเรามีลายแทงที่ถูกต้องแล้ว การเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวบุญมหาศาลในชีวิตประจำวัน ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในส่วนถัดไปครับว่า วิธีการทำบุญแบบคนฉลาดที่ได้กำไรชีวิตสูงสุด และทำได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ตอนที่คุณกำลังฟังรายการนี้คืออะไร ส่วนที่ 4 บันได 3 ขั้น สู่ความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ มาต่อกันเลยนะครับ ถ้าเปรียบการทำบุญเหมือนการสร้างบ้าน การบริจาคทานหรือวัตถุสิ่งของเป็นเหมือนการตอกเสาเข็มครับ มันจำเป็นต้องมีเพื่อให้ฐานรากมั่นคง เพื่อลดความตระหนี่ในใจ แต่บ้านหลังหนึ่งจะสมบูรณ์ได้ไม่ใช่มีแค่เสาเข็มจริงไหมครับ มันต้องมีพื้น มีหลังคา และมีผู้อยู่อาศัยที่ร่มเย็น ซึ่งในทางธรรมะเรามีบันได 3 ขั้นที่เรียกว่า ทาน ศีล และภาวนา หลายคนอาจจะตกใจถ้าผมบอกว่า การไม่ทำอะไรเลย บางครั้งได้บุญมากกว่าการทำเสียอีก นี่คือบันไดขั้นที่ 2 ที่เรียกว่า ศีลครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณเอาเงิน 10,000 บาทไปทำบุญปล่อยปลา แต่พอกลับถึงบ้าน คุณทะเลาะกับภรรยา ตบยุงที่บินมาเกาะแขน หรือเผลอพูดโกหก เพื่อให้ตัวเองดูดี แบบนี้บุญจากการปล่อยปลาอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่ง แต่กลับกัน ถ้าวันนี้คุณไม่มีเงินสักบาท แต่คุณตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่า วันนี้ฉันจะไม่เบียดเบียนใคร ไม่ฆ่าสัตว์ แม้แต่ยุงตัวเล็กๆ ไม่พูดคำหยาบ ไม่คดโกงใคร การที่คุณรักษาความปกติของตัวเองไว้ได้ โดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้โลก นี่แหละครับ คือบุญที่ใหญ่กว่าทาน ทำไมศีลถึงได้บุญมากกว่าทาน เพราะทานช่วยแค่ลดความโลภ แต่ศีลช่วยระงับความโกรธและความโหดร้ายในใจ มันคือเกราะป้องกันภัยให้ทั้งตัวเองและผู้อื่น เป็นความปลอดภัยที่คุณมอบให้โลกใบนี้ และขั้นสูงสุดที่เป็นสุดยอดแห่งบุญ คือภาวนา หรือการฝึกอบรมจิตปัญญาครับ อย่าเพิ่งคิดภาพว่าต้องไปนั่งหลับตาในป่าเขานะครับ การภาวนาคือการเฝ้ารู้ความเป็นจริงของกายและใจ เพื่อให้เกิดปัญญารู้เท่าทันกิเลส เพียงแค่คุณหายใจเข้า แล้วรู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก แล้วรู้ว่าหายใจออก มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เพียงชั่วเวลาแค่ไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหู พระพุทธองค์ตรัสว่ามีอานิสงส์มากกว่าการสร้างเจดีย์ทองคำเสียอีก เพราะอะไรครับ เพราะวัตถุภายนอกสร้างแล้วก็พังทลายไปตามกาลเวลา แต่ปัญญาที่เกิดจากการภาวนา มันจะฝังอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ข้ามภพข้ามชาติ เป็นสมบัติที่ใครก็ขโมยไปไม่ได้ และเป็นหนทางเดียวที่จะตัดวงจรความทุกข์ได้อย่างถาวร ดังนั้น สมการบุญที่แท้จริงคือ ทานเป็นพื้นฐาน ศีลเป็นกำแพงแก้ว และภาวนาคือยอดปราสาทครับ ส่วนที่ 5 เปลี่ยนกิจวัตรให้เป็นกิจของสงฆ์ ทีนี้คำถามยอดฮิตคือ แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปภาวนา ต้องทำงาน ต้องเลี้ยงลูก เวลาจะนอนยังแทบไม่มี ผมอยากจะบอกข่าวดีครับว่า พื้นที่ทำบุญที่ดีที่สุด ไม่ใช่วัดที่ไกลแสนไกล แต่มันคือที่นี่ และเวลาที่เดี๋ยวนี้ คุณสามารถเปลี่ยนทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ให้เป็นบ่อเกิดแห่งบุญได้ทันที ลองนึกภาพตอนเช้าที่คุณกำลังขับรถไปทำงาน แล้วเจอรถปาดหน้า ปกติเราคงบีบแตรด่าหรือหัวร้อนจนความดันขึ้นใช่ไหมครับ นั่นคือนรกทางใจที่เกิดขึ้นทันที แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ วินาทีที่ถูกปาดหน้า คุณรู้ทัน ความโกรธที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมากลางอก คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ เขาคงรีบ แล้วให้อภัย วินาทีนั้นล่ะครับ คุณได้ทำบุญใหญ่ถึงสองต่อ ต่อที่หนึ่งคือ อภัยทาน ซึ่งเป็นทานบารมีขั้นสูงที่ทำได้ยากกว่าการให้เงิน ต่อที่สองคือ ภาวนา เพราะคุณมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่หลงไปตามความโกรธ เห็นไหมครับ แค่รถปาดหน้าครั้งเดียว คุณสร้างมหากุศลได้ตั้งสองอย่าง โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท แถมประหยัดค่ายาแก้ปวดหัวไปได้อีก หรือแม้แต่ตอนล้างจาน กวาดบ้าน ถ้าคุณทำด้วยความรู้สึกว่า ฉันกำลังทำความสะอาดโลก ขัดเกลาใจตัวเองให้ใสสะอาดเหมือนจานใบนี้ การล้างจานนั้นก็จะกลายเป็นการปฏิบัติธรรม หรือเวลาคุยกับเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณตั้งใจฟังเขาด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่ตัดสิน ไม่แทรกแซง ปรารถนาดีอยากให้เขาพ้นทุกข์ นั่นคือคุณกำลังเจริญเมตตาภาวนา บุญมหาศาลซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ ของชีวิตครับ อยู่ที่ว่าเราจะตื่นขึ้นมาเก็บเกี่ยวมันหรือไม่ ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความเพลิดเพลิน เราก็แค่หายใจทิ้งไปวันๆ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตด้วยสติ ทุกย่างก้าวคือการเดินจงกรม ทุกการขยับคือการสร้างกุศล ชีวิตคุณจะกลายเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ โดยไม่ต้องรอวันพระหรือรอไปวัดเลยครับ ส่วนที่ 6 เทียนไขที่ไม่เคยมอดดับ มาถึงเคล็ดลับอีกข้อที่จะช่วยทวีคูณบุญของคุณให้มหาศาลแบบไม่มีที่สิ้นสุด นั่นคือการเปิดใจกว้างดังมหาสมุทรครับ เคยสังเกตไหมครับ เวลาเราเห็นคนอื่นทำดี หรือได้ดี บางครั้งลึกๆในใจ เราจะมีเสียงเล็กๆ ของความอิจฉา หรือความหมั่นไส้ผุดขึ้นมา โถ ก็แค่สร้างภาพ หรือทำดีเอาหน้าละสิ ความคิดแบบนี้แหละครับ คือตัวตัดรอนบุญของเราเอง ในทางกลับกัน ทางลัดของการเพิ่มทุนบุญ คือสิ่งที่เรียกว่า ปัตตานุโมทนามัย หรือการยินดีในความดีของผู้อื่นครับ ลองจินตนาการว่า บุญคือแสงเทียน ถ้าเพื่อนของคุณจุดเทียนแห่งความดีขึ้นมาหนึ่งเล่ม แสงสว่างนั้นสวยงามมาก หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปเป่าเทียนเขาให้ดับ เพราะกลัวเขาจะเด่นกว่า แต่หน้าที่ของคุณคือ เอาเทียนของคุณไปต่อไฟจากเขา ถามว่าเมื่อคุณต่อไฟมาแล้ว แสงเทียนของเพื่อนลดลงไหมครับ ไม่เลย แสงของเขายังเท่าเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือ ความสว่างไสวที่มากขึ้น เพราะตอนนี้มีเทียนสองเล่มช่วยกันส่องแสง ยิ่งเราอนุโมทนา ยิ่งเรากล่าวคำว่าสาธุด้วยใจที่ชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง ใจของเราก็จะสว่างโพลงไปด้วย ความริษยาจะถูกเผาไหม้ไป และเราก็จะได้ส่วนแบ่งแห่งบุญนั้นทันที โดยที่เราไม่ต้องลงแรงทำเองด้วยซ้ำ นี่คือความมหัศจรรย์ของโลกวิญญาณครับ ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งยินดี ยิ่งมีสุข การแผ่ส่วนกุศล หรือการแบ่งปันความดีให้ผู้อื่นก็เช่นกัน ไม่ต้องกลัวว่าบุญเราจะหมด เหมือนเรามีน้ำหนึ่งแก้ว ถ้าเราเก็บไว้กินคนเดียว มันก็แค่นั้น แต่ถ้าเราเทลงสู่มหาสมุทรแห่งความดีสากล น้ำในแก้วของเราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ดังนั้นเริ่มต้นวันนี้เลยครับ เลื่อนฟีดโซเชียลมีเดีย เห็นใครไปทำบุญ เห็นใครประสบความสำเร็จ แทนที่จะเลื่อนผ่านเฉยๆ หรือแอบค่อนขอด ให้ลองหยุดแล้วส่งจิตยินดีไปกับเขา พิมพ์คำว่า ยินดีด้วยนะ หรือพูดสาธุเบาๆกับตัวเอง ฝึกใจให้ชินกับความยินดี แล้วใจคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่ดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่เดี๋ยวก่อนครับ การทำบุญทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะไม่มีความหมายเลย หากเรายังติดอยู่ในกับดักสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุด กับดักที่จะทำให้บุญทั้งหมดกลายเป็นโมฆะหรือกลายเป็นโซ่ตรวนล่ามเราไว้ กับดักนั้นคืออะไร แล้วเราจะปลดล็อกมันได้อย่างไร เพื่อให้ถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิต เดี๋ยวเรามาสรุปจบกันในส่วนสุดท้ายครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่เป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดครับ กับดักที่ผมทิ้งท้ายไว้ มันคือสิ่งที่ดูเหมือนจะดี แต่จริงๆ แล้วมันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น นั่นคือ ความยึดมั่นถือมั่น หรือความรู้สึกว่า นี่คือบุญของฉัน ฉันเป็นผู้ให้ เคยสังเกตไหมครับ บางคนทำบุญไปแล้วก็เฝ้าแต่คิดถึงบุญนั้น เล่าให้คนอื่นฟังซ้ำๆ หรือหงุดหงิดเวลาที่คนรับไม่สำนึกบุญคุณ อาการแบบนี้เปรียบเหมือนเราอาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดแล้ว แต่เรากลับไม่ยอมทิ้งน้ำที่อาบ เราตักน้ำที่ใช้แล้วใส่ถัง แบกขึ้นหลังเดินไปไหนมาไหนด้วย เพราะเสียดายว่านี่คือน้ำของฉัน ผลก็คือ แทนที่ตัวจะเบา กลับต้องมาหนัก เพราะแบกความยึดติดเอาไว้ ท่านพุทธทาสภิกขุเคยเปรียบเปรยไว้ได้อย่างเห็นภาพครับว่า การทำบุญก็เหมือนกับการถ่ายท้อง คือเรากินสิ่งดีๆ เข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนที่เกินจำเป็นก็ต้องขับถ่ายออกไป เพื่อให้ร่างกายเป็นปกติ การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น ก็คือการระบายความเห็นแก่ตัวออกไป เพื่อให้จิตใจเป็นปกติ ถ้าเราถ่ายออกไปแล้ว เราจะไปอาลัยอาวรณ์หรือเก็บสิ่งปฏิกูลนั้นไว้อีกทำไม จริงไหมครับ ดังนั้นเคล็ดลับสุดท้ายที่จะเปลี่ยนบุญของคุณให้กลายเป็นบารมีที่นำไปสู่ความหลุดพ้น คือทำแล้วลืมครับ ทำความดีเสร็จปุ๊บ ให้วางใจปั๊บ ให้มันจบไปในวินาทีนั้นเลย ไม่ต้องเก็บมาคิดต่อ ไม่ต้องรอคำขอบคุณ ไม่ต้องหวังผลตอบแทน เหมือนรอยนกที่บินผ่านอากาศที่ไม่ทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้ เมื่อทำได้อย่างนี้ ตัวกูของกูจะเล็กลง พื้นที่ในใจจะกว้างขึ้น ความสุขที่แท้จริงจะปรากฏ ซึ่งไม่ใช่ความสุขจากการมีหรือได้ แต่เป็นความสุขจากการว่างและเบา นี่แหละครับ คือยอดมงกุฎแห่งการทำบุญ คือการทำเพื่อขัดเกลาจนไม่เหลือเป็นตัวตนให้แบกอีกต่อไป สรุปสั้นๆสำหรับสมการบุญมหาศาลในวันนี้ครับ เริ่มต้นที่เจตนาที่บริสุทธิ์ ลงมือทำด้วยสติและปัญญาในวิถีชีวิตประจำวัน และจบลงด้วยการปล่อยวางไม่ยึดถือครอบครอง หากคุณทำได้ครบวงจรนี้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือน้อย คุณก็คือมหาเศรษฐีทางจิตวิญญาณ ผู้มั่งคั่งด้วยความสุขที่แท้จริงครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ ธรรมะคือธรรมชาติ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมามีธรรมะอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา 6 โมงเช้า และเวลา 6 โมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ